สวัสดีจ้า พี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันปะจ้ามากินข้าวหนาวเองมานั่งผิงไฟกินข้าวนำกันแล้วพี่น้องอันคอยกินข้าวกับอีหยังนี่วะอันหนึ่งหัวปลาอีกแล้วพี่น้องหนึ่งหัวปลากับอัน บักฟักทองไหมจ้าฟักทองแล้วก็ อันอีหยังเนาะบาดนี่มันแก้วนะคะมันแก้วนี่มันแก้วมีอยู่ครึ่งซีก มีอยู่ครึ่งซีกอร่อยหวานแล้วก็อันนี้ เขาเรียกอีหยังเนาะนี่ ginger ไหมอัน ขิงค่ะขิงแล้วก็อันหอมแดงจ้ะหอมแดง แล้วก็พริกตำพริกใส่ อัน ให้ข่อยเว้าเล่าซะเนาะพี่น้อง จังสิคักข่อย เอามันคักๆซะเนาะพี่น้องเนาะอันบักตำบักพริกแม่จ้าตำบักพริกใส่อัน ใส่บักนาว แล้วก็กระเทียมแม่จ้านี่เห็นบ่น้ำปลานี่แหละแล้วก็หัวปลาแล้วก็อัน ผักหอมบัวบ้านเฮานี่แหละจ้าแล้วก็ขิง แล้วก็อัน ฟักทองแม่จ้าบักอื้อบ้านเฮาเนาะหนึ่งสุกใหม่ๆแซ่บๆนี่มา กินข้าวนำกันพี่น้องสบายดีกันสุขุสุคนบ่จ้า ข่อยก็จังซี่ล่ะจ้า เข้าๆออกๆจ้า มือเต็มแน่มือบ่เต็มแน่ก็ซ้ำมันเถอะเนาะมากินข้าวนำกันเร็วๆมา ก่อนแรกเขาจำเปะก่อน กินข้าวนั่งผิงไฟคืออยู่ทงหน้าวะพี่น้อง มันหนาวพี่น้องมันข่อยใส่เสียด้วยหนาว แซ่บพี่น้อง ปลามันตัวใหญ่นะตัดเคิง เมื่อวานนี่เราไปข้างนอกไปซื้อปลามา เลยตัดเคิงหนึ่งตัวหนึ่งเอ้ยหนึ่งเคิงหนึ่งอีกเคิงหนึ่งก็เป็นหนึ่งอีกมือลุ้นเอา หนึ่งเหมือนกินบ่มันกินบ่เหมือนพี่น้อง กินบ่เหมือน แซ่บเขาซื้อโต๊ะมาใหม่เห็นปะเห็นปะเห็นโต๊ะข่อย โต๊ะนั่งกินข้าวข่อย สบายเลยแบบนี้ ก็ได้นั่งกินข้าวฟิงไฟพี่น้องแบบนี้ ข่อยลืมเอาอัน ไอ้อิหยังก็ละถ้วยมาใส่ก้างปลา เอากระดาษใส่กระดาษทิชชู่อย่าว่าข่อยเด้อพี่น้อง อย่าว่าข่อยเด้อหักข่อยไว้เด้อจ้า นี่เราข่อยมีหยังก็กับมันนำเสนอพวกเจ้าหักข่อยไว้เด้อพี่น้องเอ้ย หักข่อยไว้ บ่เสียหลายบ่เสียเงินพร้อมพี่น้องคันแต่งงานน่ะเสียเงิน แต่งงานยามใดเสียเงินยามนั้นพี่น้องเอ้ย ดูดก้างซะเถอะ แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลีผมนี่จักบ่ลงมาอย่างมัดเราได้นี่ มัดแล้วก็ยังลงมาอยู่ แซ่บแซ่บแซ่บ บักอื้อแม่จ้าบักอื้อ มันหวาน มากินข้าวนำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย กระดูกทอดกระดูกมันพี่น้อง แซ่บ ผู้ใดกินอย่างเขา อันหนึ่งหัวปลาสิดูดกระดูกมันน่ะแซ่บพี่น้อง ผู้เจ้ากินข้าวไปข้าวเช้า ข่อยข้าวเที่ยง ไม่กินพร้อมข่อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวพร้อมข่อยมันแซ่บเลยพากินพวกเจ้าข่อยพาพวกเจ้ากินข้าวแซ่บๆเอาลุยมัน10 มือแล้วพี่น้อง10 นิ้วเลย ไม่ต้องไปกลัว สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด คำเข่าข่อยเบิ่ง ไปออกหวน แฟนคลับว่า วางคำเขาเนี่ยพี่น้องวางสิสั่นเนาะ ข่อยบ่ว่างพี่น้องไอ้พวกเจ้าที่มันยากของข่อย ข่อยบ่ว่าง เป็นข่อยวางคำเขามันหายพี่น้องคือดีบ่ดีข่อยลืมข่อยวางไว้ข่อยก็ลืมข่อยก็ไปจกเอาไม้สิแม่พี่น้องว่าเรื่องของเรื่องน่ะข่อยเลยบ่ว่างพี่น้อง เป็นจังซั่น เป็นข่อยวางคำเขาเป็นจังซั่นพี่น้อง แซ่บ มันแซ่บเลยเด้อหนึ่งปาน ผักหอมผักหอมอันลวกข่อยบ่กินผักหลายมื้อนี้ กินหลายๆมันเปลืองพี่น้อง ซ้ำนี่แหละก็พอ แซ่บ ขิง พี่น้องเอ้ย เข้ากัน แล้วมันคือเข้ากันแท้ เห็นข่อยชัดบ่ เปลี่ยนหม่องนั่งกินข้าวปลานั่นกบ คำว่าแม่นกบกับแม่นหอยจูบ ว่าที่หอยแม่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ข่อยสิเป็นจั่งซั้นล่ะ ชาติก่อนข่อยเป็นหอยบ่ฮู้ เปลี่ยนหม่องนั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หม่องนี้หม่องนั่งสบายพี่น้อง เพราะหยังบ่ มันฟิงไฟมันอุ่น ข่อยไปซื้อโต๊ะมาใหม่เอ้ยงามขนาดเลยโต๊ะข่อยนั่งกินข้าวสุดยอด สูงไปจักหน่อยแต่ก็โอเคบ่เป็นหยัง อย่าไปโทษโต๊ะโต๊ะมันสูงเพราะหยังบ่เจ้าของมันเตี้ยโต๊ะมันก็เลยสูง แซ่บ คิดฮอดบ่พี่น้อง ข่อยคิดฮอดพวกเจ้าเด้ ว่าได้เห็นหน้าข่อย บ่ได้เห็นหน้าข่อยว่าเห็นหน้าข่อยอยู่เด้อละเมื่อวานข่อยกินมาม่าให้เบิ่งอยู่ข่อยก็ลืม คิดฮอดข่อยเด้อ ฮักข่อยไว้พี่น้อง ฮักข่อยไว้ แล้วตูนข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยรู้สึกอะ กินข้าวพวกเจ้าเบิ่งแซ่บๆพวกเจ้าได้มากินนำข่อย แซ่บๆนำกัน แซ่บ ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่ก็เบิ่งหัวมันป่ะ เบิ่งหัวมัน คนหนึ่งจนเละ หนึ่งปลาคนหนึ่งมาสุกมันสิคาวเนาะ ต้องหนึ่งคักๆต้องแซ่บ แซ่บ ปลาคันบ่อยากให้มันคาวเวลาเฮาล้างน่ะ เฮาล้างเกลือก็ได้ ล้างเกลือหรือล้างอัน อิหยังเนาะเอิ้นผงสิเป็นผงขาวๆมาจากเขาเอิ้นบ่ถูก แป้งอเนกประสงค์บ่ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน นั่นแหละ แป้งอันนี้ล่ะข่อยมาล้าง ล้างเกลือก็ได้ ล้างเกลือมันก็บ่คาว แซ่บ กิน เดี๋ยว แซ่บเนาะ ปั่นที่เท่าไหร่ปั่นที่3มัน3มัน แซ่บ นั่นมาจ้ะ มันแก้วแหมมันแก้วแดงมันเฮาแหมมันแก้วเหลืองแหม มันหวาน เอามานึ่งกินกับปลาเด้อจ้ะเด้อนึ่งกินกับปลาแซ่บมันแก้วกับฟักทองเนี่ย พริกพริกพริก แซ่บแฮง กล้องข่าวกระจกพี่น้อง ไหน เนี่ยจื้อ เขาเลยสิให้น้ำกล้องข่าวข่อย ข่อยลงดุมกันเด้อเขาจะมองเห็นกล้องข่าวข่อยบ่ กล้องข่าวข่อยกล้องไงได้อพี่น้องกล้องข่าวกระจกโอ้ยหัวทิ่มบอเลยเห็นแตะตีนสิ่งกล้องข่าวก็ได้โอ้ยตายตาย หงายทวนหนึ่งพี่น้อง ก็สิเก็บหลายเติบอยู่ละซ้ำมันบ่จม กินต่อพี่น้อง กล้องเขากับภาษามาขี้เลยกล้องเขาก็ได้ ต้องระวังกลางมันได้กินปลา เนื้อมันขาวปลามันสดพี่น้องก็มาเห็นเนื้อให้เบิ่ง เห็นบ่ ฮ้อนๆ อยากหนึ่งกินหนึ่งปลาแซ่บๆไม่เย็นข่อยเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งกินแซ่บๆเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆเด้อ เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเป็นหรอกข่อยก็เฮ็ดเป็น แต่พอที่ข่อย เฮ็ดเป็นนั่นล่ะข่อยเฮ็ดบ่เป็นหลายอย่างไง เฮ็ดจิกๆจอกๆพอได้กินไงพี่น้องแต่ว่าก็ให้แซ่บไง เฮ็ดไปพอได้กิน ไปมือๆแซ่บแฮง ว่านนี่ไปข้างนอกไปกินข้าวเที่ยง กินอาหารฝรั่งโอ้ยบ่แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย ข่อยกินฮอดอาหารข่อยคัก แซ่บแซ่บ มันเละ แซ่บ ตุ๊บ แซ่บพี่น้อง กินถึงข้างย่ำไหนก็ได้ เป็นแต่นายเนาะน้องเนาะ กินถึงข้าง อย่าว่ากินน้ำมูล กินน้ำมูกินน้ำลูกน้ำผัวเขาเตะออกจากวงหงายทวนคือกองเข่าข่อยเห็นบ่ ขนาดกินตากับข่อยกองเข่าข่อยก็หงายทวนลงเก้าอี้พุ่นน่ะ ลงโต๊ะเลยโอ้ยตะเหลือตน พวกเจ้าก็ได้สร้างเฮ็ดกองเข่าข่อยเนาะ หงายทวนลงบ่ได้ตนบ่ บ่จมบ่ปากจักคำอ่ะ อีกแล้ว พี่น้องเอ้ย10 นิ้วเลยข่อยอย่าว่าข่อยเด้อพี่น้อง ฮักข่อยไว้ บ่แม่น อันนี้ติดปากข่อยบ่ แซ่บ แซ่บคักแซ่บเนี่ย พี่น้องเอ้ย หนึ่งปลามันเหรอแซ่บ จำบักพริกคุยบ่ได้พี่น้อง เผ็ด บักพริกในสวน บักนาวก็ในสวนแต่ว่ากระเทียมซื้อเองพี่น้อง ก็ปลูกกระเทียมมันขึ้นอยู่เลยอีมิวเพิ่นปลูกขึ้นอยู่ ปีที่แล้วก็ปลูกหลายหลาย ปีนี้เขาบ่ปลูกจ่อย กินบ่ทัน เขาบ่ปลูกเลยเขาขี้คร้าน ซื้อเอาสบาย ปีที่แล้วก็ปลูกหลายหลายกินบ่ทันพี่น้อง เสียหมดกินบ่ทันพี่น้อง มันก็มีหัวเด้หัวมันก็หัวบ่ใหญ่คือเฮาซื้อดอกหัวน้อยๆแต่ปอแต่แปะคือกระเทียมเมืองไทยเฮาแหม มันนี่ บ่มีแดดตากพี่น้องบ่มีแดดตากมันก็เน่าจังซี่นะข้อยเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ข้อยก็เอาออกมาบัดนี้ข้อยก็กินบ่พอกินบ่ทันแหมมันก็เน่าบัดนี้ นี่ล่ะหัว เบิ่งทีวี อีหล่าบ่กิน แซ่บ ไม่ แฟนคลับถามมาว่า น้องตังไทย ฟังอิหยังก่อน เว้าอีสานกับลูกสาวลูกสาวฟังหูเรียงบ่บ่จ้าอีหล่าฟังลาวบ่หูเรียงก็สอนอยู่สอนแล้วมัน มันบ่สนใจแหมเด็กน้อยเนาะ อันเวลาเขาเว้าอีสานจังซี้เว้าอีสานสะดุกจังซี้ ก็อยากหัวอย่างนั้นว่าตลกซั่นว่าอีหล่าก็ได้ มันก็หัดอยู่เดะคำคำก็ได้อยู่แต่ว่ามันหั้งบ่ได้มันหั้งเว้าบ่ได้ไงมันฟังรู้เรื่องอยู่คำคำ แต่ว่าอัน มันเว้าเหนือพี่น้องลูกข่อยเว้าเหนือ เว้าเหนือกับเว้าไทย แต่ส่วนมากอยู่บ้านก็ เว้าภาษาอังกฤษกันเพราะว่าพ่อเพิ่นให้เว้าภาษาอังกฤษ เพราะหยังรู้บ่เพราะเพิ่นสิได้รู้เรื่องนำไง ก็เลยให้เกียรติเพิ่นเนาะแม่นบ่ล่ะเฮาอยู่นำกันแม่นบ่ล่ะก็ให้เกียรติกันแม่นบ่ล่ะก็เว้าภาษาอังกฤษกันแต่คันสองคนกับแม่ลูกอยู่นำกันสองคนแม่ลูกก็เว้าเหนือจ้าเว้าเหนือ สิบ่เว้าไทยเดะสิเว้าเหนือ แต่ว่าสิบ่เว้าอีสานเพราะว่า เว้าอีสานอั่นลูกสาวฟังบ่ค่อยรู้เรื่องแหมก็หัดให้อยู่เด้อจ้าบ่แม่นบ่หัด แต่เด็กน้อยเนาะมันหัดแล้วมันก็บ่มีคนเว้านำมันก็ จำบ่ได้มันก็ลืมจั่งซี้แหมจ้า ไปโรงเรียนหมู่มันก็เว้าแต่ภาษาอังกฤษเนาะเด็กน้อยก็บ่ว่ามันดอก ตามมันแล้วแต่เธอ แล้วแต่เธอคือว่าน่ะ เป็นคนดีก็พอแล้วเนาะ เพราะอั่นข่อยกับลูกข่อย อีหล่าก็เว้าไทยชัดอยู่ เว้าไทยเขียนได้อ่านออก แต่ว่าบ่เว้าไทยกับข่อยเพราะหยังรู้บ่ ข่อยเว้าไทยบ่ค่อยเก่งพี่น้องเรื่องของเรื่องฮู้แล้วจะไปบอกผู้ใดเด้อ ข่อยเว้าไทยบ่ค่อยเป็น อายเพิ่นห้ามไปบอกเด้อฮู้แล้วเหยียบไว้พี่น้อง เหยียบไว้เหยียบ